ใส่ฟันปลอมไปแล้วจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ฟันปลอมไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะต้องมาแก้ไขฟันปลอมเนี่ยมีค่อนข้างสูงเพราะว่าในกระบวนการรักษาด้วยฟันปลอมเนี่ยมันก็ต้องทำงานร่วมกันระหว่างทันตแพทย์แล้วก็ช่างแลบเพราะฉะนั้นมันจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในทุกๆขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นปกติหลังจากใส่ฟันไปแล้วเนี่ยทางทันตแพทย์ก็จะนัดคนไข้เข้ามาเช็คนะครับทีนี้ เวลามาเช็คเนี่ยเราจะเช็คอะไรบ้างปัญหาที่มักจะเกิดมีอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวฟันปลอมเนี่ยหลวมนะครับตัวฟันปลอมหลวมเนี่ยก็เกิดได้จากทั้งตัวตะขอเองหลวมนะครับหรือว่าตัวฟันปลอมเองเนี่ยมีความหลวมซึ่งตรงนี้ก็ ต้องดูว่าสามารถแก้ไขได้โดยการเสริมฐานโดยการดัดตะขอได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดหลวมเยอะทางทันตแพทย์อาจจะขอทำใหม่ทีนึงนะครับสองก็คือ ฟันปลอมถอดไม่ออกฟันปลอมแน่นเกินไปถอดลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาทำฟันปลอม ทางทันตแพทย์ก็อยากจะให้มีความแน่นระดับหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดสมมติว่ามันแน่นเกินไปจนคนไข้ไม่สามารถจะถอดได้ลักษณะนี้ก็สามารถเข้ามาแก้ไขได้นะครับ3เลยก็คือใส่ไปแล้วเจ็บนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุดนะครับโดยปกติแล้วตัวฟันปลอมเนี่ยเวลาใส่ไปมักจะมีจุดที่ไปกดเหงือกบางจุดเป็นพิเศษ โดยปกติแล้วเราต้องเข้ามาเช็คว่าจุดที่กดเนี้ยเป็นจุดไหนทางหมอฟันก็จะกรอแต่งตามตำแหน่งที่กดนะครับในบางครั้งอาจจะต้องกรอหลายครั้งเนื่องจากว่า ถ้าเกิดสมมุติเรากรอเยอะจนเกินไปตัวฟันปลอมมันก็จะหลวมง่ายนะครับโดยปกติเราก็จะนัดกรอแต่งเสร็จปุ๊บเราอาจจะรอไปอีกสัก1อาทิตย์ให้คนไข้ลองใช้ดูหลังจากนั้นนัดมากรอแต่งอีกรอบหนึ่ง4นะครับก็คือเคี้ยวแล้วรู้สึกผิดปกติอาจจะเคี้ยวรู้สึกสะดุดเคี้ยวแล้วเจ็บนะครับ หรือว่ารู้สึกกัดลงมาแล้วฟันขบกันไม่ได้นะครับลักษณะนี้ก็คือต้องเข้ามาแก้การสบของตัวฟันปลอมในบางครั้งการกัดสบอาจจะมีลักษณะที่ผิดเพี้ยนไปนะครับก็ปัญหาเหล่านี้ก็คือสามารถเข้ามาแก้ไขได้โดยสรุปนะครับปัญหาที่มักจะเกิดก็คือฟันปลอมแน่นฟันปลอมหลวมใส่ฟันปลอมแล้วเจ็บหรือว่ากัดไม่ได้นะครับซึ่ง คำแนะนำของทันตแพทย์ก็คือพยายามเข้ามารับการรักษาตามนัดที่นัดมารีเช็คถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เข้ามาเช็คเนี่ยบางทีปัญหาที่มีเล็กๆน้อยๆอาจจะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่มากขึ้นและแก้ไขยากขึ้นแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นครับ